ผีอะไรเรา
ผี
ผีที่ไหน เฮ้ยกลิ่นอะไรวะเนี่ยเน่าด้วย อะไรกันนะมดหรือว่ามันจะมีผีเข้ามาจริงๆอ่ะ
เอ้าก็ผีจริงสิ
ผีอะไรเราเนี่ยมือทิ้งหมอไว้ในนั้นเหรอ
พี่เต๋าจะไม่ทิ้งมันยังไงมันเป็นผี
ผีอะไรเรามดมันเป็นคนนั่นยังปกติดีอยู่เลยนั่นไง
มึงแหกตาดูนี่ข่าวมาลงแล้ว
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
ก็จริงอะสิ
พี่ หนีผมทำไมอ่ะ
ไอ้มด เล่าไงอ่ะ
กูก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้กูรู้อย่างเดียวมึง
อะไร
ต้องหาคนช่วย
หาคนช่วย มด นู่น
พี่ คือว่า
អញមកអញឃើញហើយ
ไอ้มดมาแล้ว
អញមកអញឃើញហើយอะไร
โอ้โห มดมาแล้ว โอ้โห
ไอ้งอ
ยอสองทางเลย10 20 30 40รีบรีบรีบเร็วเร็วมด
ทำไมลิฟต์ตึกแกมีมันช้าอย่างนี้วะ
ไอ้มดวันนี้ลิ้นหมดมาวะแล้วมดเร็วเร็วเร็วมด
ช้าอย่างนี้วะ
มาแล้วมด เร็วเร็วมดมดเร็ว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 โอ้โห
ไอ้งอ
โอ้ย โอ้ยไอ้มด โอ้ย
อีพี่เช้า
อะไร
ผีตัวเมื่อกี้เนี่ยแม่งเหมือนในเรื่องเล่าที่เขาโทรมาเล่าเลยไหนจะเรื่องอาหารเน่าอีกนะมึง
งามไส้แหละว่าแต่ว่าผีในเรื่องอ่ะมันมาโผล่ที่นี่ได้ไงวะ
พี่ผิวปากแล้วนะ บอกแล้วไงอย่าผิวปากตอนคืนมันเป็นการเรียกวิญญาณ
เฮ้ย หรือเป็นที่กูผิวปากวะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็เขาบอกว่าผิวปากตอนกลางคืนแม่งเรียกวิญญาณแล้วกูเสือกผิวปากตอนกลางคืนแม่งก็เลยเรียกทุกวิญญาณที่กูเล่าในคืนนี้เลยไง
เฮ้ย โอ๊ยตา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 ยมดมึงนี่นะเงินไม่หาแต่เรื่องมึงนี่กูไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่ามึงแล้วเนี่ยสร้างงานไม่เคยว่างเว้น
มึงหยุดก่อน อีพี่เช้า
อะไร
ทำไมลิฟต์มันไม่ลงมันยังอยู่ที่เดิมอีกอะ
กูจะไม่รู้เหรอ
มึงก็กดสิ
ขอโทษกูตื่นเต้น
ไอ้หงอ
ผมไปด้วยผีป้าแม่บ้านโคตรน่ากลัวเลยพี่
มึงจะไปทำไมมึงไปไม่ได้มึงออกไป
มดใหญ่เข้ามามด
ออกไป
สู้สู้มดสู้เขามดสู้มดใหญ่เข้ามา
ไม่ต้องไป
ลิฟต์แม่งก็ไม่ปิดอีก
หงอมึงไปไม่ได้มึงเป็นผี
มดสู้สู้มดสู้สู้มดใหญ่เข้ามา
มึงไปไม่ได้
มดใหญ่เข้ามามด ปิดด้วย ลูกผู้ชายต้องตัดสินใจมดพี่ขอโทษ อุ้ยรักกันนานๆนะ